กูโคตรจะเหงาแล้วนะ I'm feeling lonely แล้วผมขอโทษที่จำเป็นจะต้องทิ้งเธออยู่คนเดียว ขอโทษที่ทิ้งเธอไว้ข้างหลังแล้วไม่หันกลับไปเหลียว เรื่องนี้มันมีแค่ผมกับเธอเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยว เธอไปพูดกับไอ้หมอนั่นได้ไงว่าพวกผมนั้นไม่เฟี้ยว หรือว่าเธอกลัวเสื้อผ้าชุดใหม่ของเธอนั้นมันจะเปื้อน กลัวอนาคตที่เธอวางไว้นะกลัวว่ามันจะเคลื่อน เธอไม่หันมาสนใจเด็กสลัมเธอหายกันไปเป็นเดือน เธอบอกข้างถนนมันอันตรายเธออยากเข้าไปในเมือง
และเธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหม วันที่ข้างกายเธอไม่มีใคร
ไม่มีใคร
ผมแค่อยากบอกให้รู้เอาไว้
บอกให้รู้
ว่าผมยังอยู่ตรงนี้และไม่เคยหนีไปไหน
ไปไหน
Yeah กูนั่งคุยอยู่กับ my homie ผมทยาสีสันน่ารักเสมือนกับ pony I pour some drink แล้วกูนั่ง sip อยู่กับ my brody หัวใจกูโคตรจะเหงาแล้วนะ I'm feeling lonely
ยาที่กูเพิ่งชงลงไปในแก้วมันโคตรจะขม พวกผมโคตรจะงงว่าเธอก็ไม่ใช่นมแต่โคตรจะหวานก็แบบว่าถ้ากินกาแฟเธอไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาล ไม่ว่าจะกุชชี่ลุยวีพวกผมก็มีแต่เธอต้องการ แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่พวกผมไม่สามารถจะให้ มันไม่ใช่สิ่งมันไม่ใช่ของที่ผมสามารถจะให้ ไม่เกี่ยวกับเงินไม่เกี่ยวกับทองไม่เกี่ยวกับเงินที่ใช้ นั่นก็คือหัวใจขออนุญาตให้ผมเอาเก็บมันไว้ เพราะผมไม่สามารถที่จะให้
จะให้
กับผู้หญิงที่คิดว่าผมไม่ใช่
ไม่ใช่
เธอไม่อยากลำบากอยู่ข้างถนนใช่ไหม
อยากสบายใช่ไหม
ไอเรื่องนั้นพวกผมก็เข้าใจ ผมไม่ใช่ผู้ชายที่เธอนั้นใฝ่งั้นเธอก็ไปเหอะ โลกใบใหม่ที่เธอต้องการจะไปมันอยู่ไม่ไกลเหอะบทผู้ลายให้เธอนั้นทิ้งมันไว้แล้วเธอก็ไปเถอะ อันธพาลที่เธอนั้นทิ้งกันไว้ก็มีหัวใจเหอะ
หัวใจเหมือนกัน และเธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหม วันที่ข้างกายเธอไม่มีใคร What the fuck ผมแค่อยากบอกให้รู้เอาไว้ ว่าผมยังอยู่ตรงนี้และไม่เคยหนีไปไหน Yeah กูนั่งคุยอยู่กับ my homie ผมทยาสีสันน่ารักเสมือนกับ pony I pour some drink แล้วกูนั่ง sip อยู่กับ my brody หัวใจกูโคตรจะเหงาแล้วนะ I'm feeling lonely
Same baby.